วันนี้พามากินขนมไทยโบราณกันครับเมื่อเช้าไปเดินตลาดมาน่ากินมากเลยเหมามาเพียบเลยมาเริ่มกันที่ตัวแรกสังขยาฟักทองอันนี้อยากกินมานานมากแล้วแต่ว่าไม่เคยกินเลยครับ
แต่อันนี้เขาเคยกินแล้วเขาชอบ
หอมเย้ายวนมาก
อืม
อืมเพิ่งเคยกินครับอร่อยดีแค่ฟักทองก็หวานแล้วนะเอาจริง
สังขยาเขาไม่หวานมากอร่อย
ขนมมันสำปะหลังครับ
อันนี้ของโปรดเขาเลยเขาชอบกินมาก ไม่ได้กินแบบโคตรนาน
อุ้ยมันหนึบหนึบเด้งเด้ง
แล้วก็จะมีมะพร้าวขูดขูด
อืม
อืม
อืมขนมไทยรสชาติมันมีมิติว่ะหนึบหนึบหวานหวานต่อไปขนมชั้นครับ
เดี๋ยวนี้เขาทำสวยเนอะ
สวยเนอร์นี่ขนมชั้นมันต้องฉีกเป็นชั้นๆแบบนี้ได้ครับไปครับผม
อืม
อืมหนึบอุ้ยอร่อยแล้วไม่แพงนะกล่องละยี่สิบ
อืม
อืมย่ำย่ำย่ำนี่ขนมเปียกปูนเคยได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยกินอีกแล้ว
อันนี้เขาก็ไม่เคยกิน กินกับไอ้มะพร้าวเหรอนี่เหรอ
ไม่รู้ก็ครับเออน่าจะอย่างนั้นแหละ
กินอย่างนี้เหรอ อืม
อืมมันนุ่มไม่หนึบมันเฟื่อนเฟื่อนลิ้นอ่ะ
อันนี้เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบอ่ะ
อืมอันนี้ก็ไม่ชอบชอบเท่าไหร่แต่ที่อร่อยนะแต่ผมไม่ชอบสัมผัสเท่าไหร่เลย <laughs> บอกแล้วมันเฟื่อนลิ้นต่อไปน่าจะเป็นขนมไทยที่ทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีขนมเบื้องนะครับ
นี่มีไส้หวานกับไส้เค็ม
อืมหวานเค็มกรอบต่อไปนี่อันนี้ผมชอบมากที่สุดเลยเขาเรียกว่าข้าวมันปิ้ง
แต่ภาษากลางน่าจะข้าวเหนียวปิ้งมั้ง
ไม่รู้ไม่รู้เลยเขาจะมีหลายไส้นะมีไส้เผือกไส้มันไส้กล้วยนี่ผมชอบที่สุดจะเป็นไส้มัน
นี่เป็นไส้กล้วย
อืม คือมันห่อใบตองย่างแล้วมันหอมหอม
อ
อืมื
ม
ใครไม่เคยกินผมแนะนำอร่อยมาก
feel คล้ายๆข้าวต้มมัดอะแต่ว่าเอาไปย่างแล้วมันหอม
อืมสาบเมืองจังเลยอ่ะ ต่อไปขนมต้ม
สีสันแบบน่ารักมาก นี่ อืม
อุ้ยชอบไส้ข้างในอุ้ยไม่ได้กินนานไส้ข้างในอร่อยมาก
อันนี้มีใครเคยกินบ้างข้าวเม่าทอด อลังการงานสร้าง
อืมสาบเมืองมากครับ
<laughs>
ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
อืม
ข้างในเป็นกล้วยเหรอ
อืม
คุณผู้ชมเอาจริงอร่อยหมดเลย
เดินสุ่มๆมา
เออไม่ได้คาดหวังอยู่ๆก็อยากกินขนมไทย
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ